เย็ดเข้าไปไอ้ชิบหาย
นี่ครับหว่านปุ๋ย
งานนี้จ่อยจ่อย
10 ลูกครับรอบนี้
พ่อก็นอนคุยแข็งไงเอาเสร็จก็น่าจะให้พ่อมั่ง
นี่ ครับ รอบนี้ก็รับ ท้องนะฮะข้าวกำลังแต่งตัวละ ใช้1888กับ060ครับ1 ต่อ 1 10 ลูก
ซองมานาลืมมากูชอบว่ะ เฮ้ย เม็ดละ30เอา
หายงานยังไม่ได้เลยแดกก็
เห็นไหม
5 ลูกมีแค่นั้นนะลือ
สี่
4เหรอ
1 ต่อ 1อ่ะ
1 ต่อ 1อ่ะผสม5ได้ไงเอ้า
เอ อใช่ใช่ใช่
เอ๊ะ เดี๋ยวก็หลอนนะ
มึงก็หลบเขาเต้อันนี้ดิ
ตอนนี้4 ลูก
เพราะว่ากูเดินไปไหนเพราะนี่แหละ
เขารักมึงมึงไม่รู้เหรอ
นี่ มึงแบกไปคันนี้ก่อนเลยนะ
มึงไม่รีบทั้งปีไอ้ที่ผาย กูว่ารีบ
รีบไม่มาหวานเมื่อวานนะ
อะไรจะถอยฮะ
ฮะ
ไม่พอกำลังอ่ะ
รีบก็มาตั้งแต่เมื่อวานมาเช้านี้
โอ้เมื่อวานก็กะจะมาเนี่ยไอ้เหี้ยหอยเก๋ดิ
<laughs>
อะไรที่ฉันหาย ใครกี้ เมื่อวานก็ ประกาศ
นี่นะครับเพื่อน ข้าวก็เริ่มกัดหางปลาทูแล้วเนี่ยกำลังรับปุ๋ยพอดี ผมก่อนเลยครับ ปุ๋ยพวกเนี้ยกินช้าฮะ เราไม่ต้องรอให้แบบกระเสาเราหว่านรอเลย พอแบบ ปุ๋ยออกฤทธิ์เขาก็ช่วงต้องการที่เขาแบบบำรุงท้องเขาพอดีอ่ะเพราะตอนนี้เขาก็เริ่มกอบานแต่งตัวละ เนี่ยต้นเริ่มจะแบบ กัดหางปลาทูหน่อยๆแล้วกอใหญ่ไหมเพื่อนๆนี่ ไปฮะ นี่ยังดีมาได้นี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ยเล็กๆไม่ดีเลย นี่ครับ กอกระปุกกระปุกเลยเพื่อนๆเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะ เดี๋ยวลงวางกันแล้วครับ นี่ครับ หว่านกัน1 2 3 4 5 6 คนครับแป๊บเดียวผสมปุ๋ยไปแล้วฮะเดี๋ยวผมเอารถปิกอัพ ลุยป่าถั่วลุงเบิ้มเข้าไปแกไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เป็นเชื้อราหมดแล้วเพราะว่าถั่วหน้านี้ก็ ตกหล่นจากที่เราเกี่ยวไว้นะแล้วขึ้นเอง ก็เป็นปุ๋ยแหละในนานะครับ ค่อนข้างจะลมนิดหน่อยเพราะผมไม่ได้ปล่อยแห้งและปล่อยน้ำเฉาะแฉะ หว่านปุ๋ยก็ไม่ต้องหว่านน้ำเยอะครับเพื่อนๆเนี่ยขนาดนี้พอเนี่ยมีพอมีเฉาะแฉะเฉาะแฉะเนี่ยพอ ไม่ต้องแบบ ตะกะน้ำมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะผมจะหว่านน้ำเฉาะแฉะนี่แหละครับ มันเป็นบ่อโซลาร์เซลล์ด้วยไงคือแบบออกเติมเฉาะแฉะทุกวันนะฮะ นี่บางเพลงครับที่ตกปลาด้วยกันครับคนนี้ ก็ช่วงนี้ระวัง หนอนกอนะครับ ที่เขากัดไส้อะ กินใบเขาจะเป็นส้มๆกลมๆอะดึงออกมาเนี่ยเขาจะกัดตรงโคนต้องระวัง ผมจะฉีดยาป้องกันตลอด ถ้าเริ่มเห็นก็เริ่มฉีดได้เลย เนี่ยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยว นี่อ่ะนี่ลักษณะ เนี่ยมันจะกัดเป็นไส้อย่างเงี้ยเนี่ยแหละ นี่แหละแบบเนี้ยถ้าเห็นแบบเนี้ยในกอฉีดเลยป้องกันไว้ ยาแมลงทั่วไปนะฮะแม่เขาจัดมา ก็นัวเลยครับ อ่ะก็ไปครับเดี๋ยวแบกปุ๋ยให้เขาหน่อย ช่วยกัน โอ้ นี่นะครับ ก็น้ำบ่อก็ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ออกไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าแดดไม่แรงยังเช้าอยู่นะฮะ คึม
ลงเนี่ยแล้วเนี่ย
รั่วหลังเหรอ ปูชอบชัยอะไรพวกปูพวกปลาไหลอ่ะ <laughs> ปล่อยน้ำยันไว้ กำลังดีอ่ะน้ำเฉาะแฉะอย่างเงี้ย จะเสร็จแล้วแป๊บเดียว โอ้โห อ๋อเดี๋ยวไป ย้ายน้ำก่อนเพื่อน โอ้นี่รอย โดนยาฆ่ายาเลยเนี่ย ใครมาฉีดยาในคลองอะมั้งสงสัยต้นนาแล้วมั้งเพื่อน อันนี้มันเป็นคลองน้ำเสียเนาะ หัวคะน้าก็จะลกระดับนิดหน่อย <laughs> ก็อันนี้นะครับเพื่อนเนี่ยแดดยังไม่ค่อยมีนะฮะ ก็ถ้าใครจะติดโซลาร์เซลล์ผมแนะนำให้ใช้โมโนนะเพื่อน โพลีถูกกว่าก็จริงแต่ เวลาแดดอ่อนๆอ่ะ เขาทำกระแสได้ไม่เท่า แผ่นสีดำอ่ะแผ่นโมโนอ่ะโมโนจะเป็นสีดำๆ ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ผมศึกษามาทางอินเทอร์เน็ตอะนะก่อนที่ผมจะติดผมก็เลยเลือกใช้อันนี้แต่จริงพอแดดครึ้มนะผมไปดูบ่อที่แบบว่า ใช้แผ่นสีน้ำเงินอะแผ่นโพลีเหรอนั่นแหละ เขาออกไม่ดีนะถ้าแดดหุบอะจะหุบออกไม่ดีออกสู้แบบนี้ไม่ได้ แบบเนี้ยเวลาแดดหุบอะ แดดอ่อนๆอะนี่หน้าสี่แล้วเนี่ย ยังออกแบบขนาดเนี้ย ถึงจะไม่พุ่งแต่คือออกแน่นนะครับนี่ยังเช้าอยู่นะ ช่างบอกว่าให้ ซื้อมาเพิ่มอีกสัก2แผ่นอันนี้มันเป็น18แผ่นไง เป็นชุดโปรเขาอะอยู่ที่ 98,000 18แผ่นพร้อมติดตั้งแล้วมีกล่องกันขโมยอะไรเรียบร้อย เนี่ยฮะ จากที่ผมไปดูของลุงชัยเนี่ยแกติด ของเขาปั๊มแฟรงคินด้วยนะช่างบอกว่าถ้าเป็นแฟรงคินอะช่างบอกว่าจะออกดีกว่านี้อีกเขาบอกว่ากินกระแสน้อยกว่าปั๊ม ที่ผมใส่ ก็น่าจะจริงเพราะผมไปดูของใช้โอ้โหพุ่งจังเลยแต่เขา20แผ่นแต่เป็นโพลี แต่ของผม18แผ่นแต่เวลาน้ำแดดไม่แรงนะเวลาแบบครึ้มอ่ะ ไอเนี่ยออกดีกว่า แล้วถ้าเกิดเป็น ปั๊มแฟรงคินนะต้องดีกว่านี้แน่นอนเลยเดี๋ยวรอพังก่อน ไอตอนติดที่แรกก็คิดว่าอันนี้ราคามันถูกกว่ากันครึ่งต่อครึ่งไง แต่มันน้ำก็พอใช้นะผมใส่อันละ2วันสลับเนี่ยอันล่างปล่อยซึมลงไปไม่ได้เอาเยอะก็พอใช้อ่ะ24ไร่อ่ะบ่อเดียวอ่ะ บ่อนั้นขโมยลักไง ถอนกลับไปใช้ในบ้านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาย้ายน้ำกันครับ ไม่ได้เอากุญแจมาขันติดกล่องเลยเดี๋ยวย้ายสดๆงี้เลยแฉะแบกอีกแล้วฮะ เนี่ยฮะ ดูดิเช้าๆออกเกือบเต็มท่อแล้วหน้าสี่อ่ะ เนี่ยฮะ รับประกันเลยว่า ออกดีกว่าโพลี่แน่นอน ลองไปหาศึกษาดูเดี๋ยวเพื่อนๆผมก็ดูจากใน Google เนี่ยแหละไปลองอ่านดูอะไรดูแต่เขาบอกแผ่น ไอ้ โพลี่เขาว่าทนความร้อนกว่าข้อดีข้อเสียก็ต่างกันแต่อันเนี้ยผมก็เน้นตรงที่แบบว่าเวลาแดดครึ้มแล้วทำกระแสไฟได้ดีกว่าน้ำออกดีกว่าไง แต่แผ่นจะแพงกว่านิดหน่อย นะตะลือ อันนี้ไม่ได้หาอะไรมาลองเลยปล่อยสดเลยผมอะง่ายๆ <laughs> เมื่อกี้นี้ออกไปดูเวลามานะครับเป็นเวลา 2:30 นนะครับนี่ 2:30 นน้ำออกเกือบเต็มท่อแล้วนี่ เพราะฉะนั้นเหลือๆครับพอใช้นี่ขนาดแดดอ่อนนะแดดเริ่มออกมาแล้ว เนี่ยเต็มท่อเลย พอแดดออกน้ำก็แน่นท่อเลย เนี่ย ก็ถ้าใครแบบ จะใช้แบบผมก็ได้นะถูกตังค์ด้วย ตีว่าเบ็ดเสร็จไม่เกิน130,000นะโครงทำเองนะครับเนี่ยโครงทำเองอะไรเองซื้อแค่ค่าของ แล้วก็ช่างเขามาหย่อนให้ต่อให้ โอเคเลยแหละ เดี๋ยวก็รอเนี่ยปั๊มเนี่ยพังเดี๋ยวดูเนี่ยจะใช้ได้นานขนาดไหน ถ้าเกิดตัวนี้อยู่ได้3 ปีก็โอเคเลยนะ คือราคาถูกกว่า แฟงคินเนาะน่าจะครึ่งต่อครึ่งหรอมั้งแฟงคินจะ30,000ปะ หรือ20,000ปลายอะไรเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะประมาณ10,000ต้นๆอะไรอย่างเงี้ย พังไม่ต้อง <laughs> พังไม่ต้องซ่อมซื้อใหม่ แต่น้ำมาพอใช้ เดี๋ยวอาจจะเพิ่มแผ่นสัก2 แผ่นไงรอชม ไปเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยก่อน นู่น ตรงนี้หน้าบ่อที่ว่าเป็นน้ำเป็นสนิมนะก็เริ่มค่อยชั่วแล้วเดี๋ยวเอาปุ๋ยปรับสภาพดินมาเก็บซะหน่อย กินแคส่วนตรงนู้นที่พอรื้อบ่อออกไปหายแงนเลยเพราะไม่มีน้ำสนิมขึ้นมา <laughs> เขียวไปเลยตรงนั้นน่ะ ก็ ทำเป็นข้าวปลูกนะฮะ เขาซื้อบวกจากราคาตลาด 1,000อะ ราคาตลาด 7,000 ก็ได้ 8,000 แต่ผมไม่ได้ผูกขาดนะ เราทำนาเราก็อยากอิสระใช่ปะ ฝนตกฟ้าร้องผมก็เกี่ยวเพราะเราไม่ได้เอาทุนเขาเราเอาทุนเราแต่เราซื้อเขาปลูกเขามาก็แพงหน่อย แต่เขาจะมีข้อตกลงบอกว่าถ้าข้าวล้มข้าวเปียกข้าวดำไม่เอาใช่ไหม แล้วบางทีช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยถ้าเกิด เราก็ตั้งใจว่าจะบอกเขานัดวันเขาถ้าเกิด มันได้กำหนดผมก็เกี่ยวเลย ไป ย้ายรถ บางทีรอไปของเราเสียไงนึกออกไหม <laughs> เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะเพื่อน โอเคครับเพื่อนเสร็จแล้วหนุนน้ำออกเต็มท่อแล้วหนุน เห็นว่าเห็นขาวๆเลย น้ำเนี่ยคือปัจจัยสำคัญนะครับนะ ปีนี้ผมลดต้นทุนได้เยอะ เพราะว่าผมสูบทำตลอดที่ตอนเป็นบ่อบาดาลสูบทีจะเป็น100 ลิตรสูบทำนี่ถังหนึ่ง แน่นอน20 กว่าไร่อะ ถังหนึ่งแน่นอนยืนพื้นแล้วสูบรออีก จะพอ100 ลิตร เนี่ยแล้วไม่เคยเสียตังค์สูบน้ำมันเลยตั้งแต่ติดบ่อนี้มานะ มันอย่าไปคิดเลยว่าแบบโอ้ปี2ปีพังถ้า2ปี3ปี submerse พังหรือกล่องพังผมก็พอใจแล้วอะเพราะว่าผมทำนาปี3หนนะใช่ปะล่ะ กล่องก็ไม่กี่บาท ไปฮะ จะหมดแล้ว นี่ครับเพื่อนตอนนี้ 3:11 น.แดดอ่อนๆนี่แดดยังไม่แรง ดูได้แดดยามเช้า เต็มท่อพุ่งไปแล้ว เนี่ยครับ น้ำแน่นๆ ปั๊ม 5.5 แรงครับ เพื่อนๆเชื่อผมถ้าใครจะติดนะ ใช้แผงสีดำโมโน ราคาจะแพงกว่าหน่อยนึง แต่ เอาเถอะนะคุ้มค่า ลองไปศึกษาดู ข้อแตกต่างอ่ะเราพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับเดี๋ยวนี้สงสัยอะไรให้ถาม Google เนี่ยเพื่อนๆก็ดูเด็ออกขนาดนี้ แล้วออกแบบนี้ทั้งวันโอ้โหเหลือเหลือเหลือใช้เลย แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าอย่าง โพลี่อ่ะเขาออกพุ่งอ่ะแข่งอย่างนั้นอ่ะ พุ่งพวดพวดพวดเลย ตอนแดดดีนะพุ่งดี อันนี้ก็น่าจะพุ่งดีแต่ของใช้เขาเป็น submerse แฟงคินด้วยของผมไม่ใช่ไง อาจจะอยู่ที่ใบพัดด้วย แต่เราก็ไม่รู้ว่าของเรากี่ใบ ไม่ได้ศึกษาอะไรขนาดนั้นนะเนี่ยดูดิ แต่แผงที่ผมเห็นมาของใช้อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับมันพอแดดหุบมันออกไม่ดีเลยอะออกแบบ ลินจิเลยอะ ออกสักประมาณเหลือหน้า2เองอะ แต่นี่คือแบบต่อเนื่องอะ ตอนนั้นอาจจะได้รอบ กระต่ายอันนี้รอบเต่าอะ <laughs> คงงั้นละมั้ง ลองไปหาศึกษาดูแต่ ที่ผมตัดสินใจเอาอันนี้ก็ผมว่าอันนี้ดีแต่ก็ดีจริงๆ เขาผลิตกระแสได้ดีกว่า ในเวลาแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะเวลาแดดอ่อนๆอะไรเงี้ย ก็คือเขาจะได้ต่อเนื่องนะครับ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ประมาณนี้ จบละเดี๋ยวมาดูอีกทีตอน เดี๋ยวว่าจะแต่งหน้าอีกสักทีนึง พอข้าวโผล่เพนะฮะ จำเป็นนะครับเอายูเรีย พรมๆสัก 4-5 ลูก บางๆครับ เวลาแบบ ข้าวเริ่มออกโผล่เพกระตุกให้เขาออกให้พรวดไปเลย ไปแล้วครับเพื่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมเมื่อกี้รถติดจะตายเลยปลายนาไม่มีใครถ่ายให้ถึงก็ต้องวินเอาไม้ยัดล้อแล้วเอาสายพานเกาะ ข้างล้อสองฝั่งอ่ะ ขึ้นมาได้นะครับ ไปแล้วเพื่อน